เฮ้ย นี่หรือเป็นใครอ่ะเข้ามาทำอะไรห้องอัว
อัวชื่อกวง
ป๊า ป๊า ป๊า
ป๊าลือออกไปเดินข้างนอก
แล้วลือเข้ามาทำไม
ก็มาเฝ้าลือไงอัวเป็นลูกชายเฮียเม้ง ที่แม่สื่ออยากให้เรารู้จักกันอะ พอนึกออกไหม
นึกไม่ออก แล้วก็ไม่อยากรู้จักด้วย ป๊า ป๊าคนนี้เขาเข้ามาทำไมไม่รู้อะป๊า
อายก เนี่ยกวง ได้เจอกันสักทีนะ
กว่าจะได้เจอตัวจริงเนี่ยยากจังเลยนะครับ
งั้นเดี๋ยวมา ฝากดูแลหยกด้วยนะ
ป๊า อยู่กับอัวก่อน
ป้าไปห้องยา อยู่กับกวงไปก่อน เดี๋ยวป้ามาแป๊บเดียวนะ
ป๊า
ทีนี้ก็เหลือแค่เราแล้วนะอายก
หรือกลับไปเถอะ อัวจะนอนพัก
ก็ได้นะ แต่ถ้าอัวกลับไปแล้วเนี่ย อัวจะรีบบอกแม่สื่อ ให้ดำเนินการเรื่องงานแต่งของเราทันที
แต่งงานเหรอ ไม่แต่ง หรือเป็นใครมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ยังไงอัวก็ไม่แต่ง
งั้นฟังนะ อัวชื่อกวงเป็นลูกชายคนเดียวของเฒ่าแก่เม้งเจ้าของตลาด แล้วก็เจ้าของบ้านเช่ารอบๆบริเวณตลาดทั้งหมด ทีนี้มีอะไรอยากรู้อีกไหม ถามมาได้เลยนะ เราจะได้รู้จักกันจริงๆสักที
ตอนนี้อาหยกเป็นยังไงบ้าง
ปลอดภัยแล้วครับ
ฝีมือใคร
มันใช้เด็กลงมืออัวตามไปเจอเข้าเลยช่วยไว้ได้ทัน
ไอ้ลูกหมาใช้เด็กลงมือแถมทำกับผู้หญิงเนี่ยนะ
เป็นความผิดอัวเองครับตัวเฮียที่หาแหล่งกบดานของแก๊งคมพยัคฆ์ไม่เจอไอหยกเลยต้องรับเคราะห์ไป
แล้วหมอให้อาหยกพักกี่วัน
4-5 วันครับ
วางใจไม่ได้ เกิดมันกลับมาทำร้ายอาหยกอีก หรือต้องไปดูแลอาหยกให้ดีๆ
ครับตัวเฮีย
อ้วอยากรู้จริงๆว่าใครอยู่เบื้องหลังไอ้แก๊งของพยัคฆ์นี่วะ
วันนี้ต้องขอบใจลือมากๆเลยนะที่มาเฝ้าอายก
ไม่เป็นไรครับอาเจกด้วยความยินดี ไปก่อนนะอาหยก เดี๋ยวอัวเสร็จงานแล้วเนี่ยอัวจะรีบมาอยู่เป็นเพื่อน
หรือทำอะไรอ่ะ
หัวได้ตีนขาดยังไงอัวก็ไม่มั่นกับอากวงนะป๊า
เอ้ย แต่ป้าแก่แล้ว อยากหาคนดีๆเนี่ยมาดูแลหรือ อากวงเนี่ยเป็นคนดีนะ ลองเปิดใจรับอีดูก่อนสิ
แต่อัวยังอยากอยู่กับป๊านี่
เฮ้ย เป็นผู้หญิงอ่ะจะมาอยู่กับป้าตลอดชีวิตได้ยังไง เรือต้องโต ต้องมีครอบครัว ยังไงช่วงนี้คุยกับอากวงไปก่อน ถ้าไม่ชอบยังไง เราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
จริงนะ
BUGABOO INTER